วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คือเจนว่าเจนสุดเลยนะอยู่กับครอบครัวพอดีแล้วก็เลยเป็นกันทั้งครอบครัวเลย
อืม <laughs> ก็เลย
แล้วก็
ยกบ้าน
ยกครัวไปเลย
อืม
ก็กินฟ้าทะลายโจรอ่ะกินฟ้าทะลายโจรแล้วก็อยู่บ้านให้มันหายเองอ่ะ
อา
เจนทำงานตลอดเลยแต่ว่าทำอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่แบบว่าหน้าทีวี
อืม อา
แต่ว่าก็แบบทำแฟชั่นทำอะไรแล้วก็ต้องยังแต่ยังต้องเจอกับน้องๆนักแสดงรุ่นใหม่อยู่ตลอดอะไรเงี้ยบางทีเขาก็แบบมีเอาเสื้อผ้าเราไปใส่บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ เออ
ก็ทำงานอยู่ทุกวันเจนเชื่อไม่เชื่อเข้าออฟฟิศ5 วันนะ
เออ
จันทร์ถึงศุกร์เจนก็อยู่ออฟฟิศตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เหมือนแบบแค่แบบเปลี่ยนเส้นทางของตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ย
ไปโฟกัสธุรกิจเลย
ใช่ใช่ไปโฟกัสธุรกิจ
อืม
จริงๆเจนไม่ได้แบบไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนั้นนะคือเหมือนแบบคือตั้งใจไว้แล้วว่าเออยังไงอะเราก็คงไม่รอดวันหนึ่งก็คงต้องเป็นวันของเราอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจะแบบอยู่ในชีวิตประจำวันบนพื้นฐานของความกลัวว่าแบบอุ๊ยเดี๋ยวเราจะต้องติดมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา เออ เออ เออ
ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะก็แค่เหมือนแบบโอเคฉีดวัคซีนให้ครบแล้วก็
อืม
ปกติอะ
เออแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ติดใช่ไหมคะ
แต่ที่ผ่านมาพี่เจนยังรอด
อ๋อเป็นไปแล้วค่ะเป็นไปแล้วเป็นไปช่วงสงกรานต์
เป็นไปแล้ว อา
เออ ก็อยู่แต่ในห้องแล้วก็แบบเจนไข้ขึ้นเยอะตอนนั้นอะเป็นแบบเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่กับครอบครัวพอดีแล้วก็เลยเป็นกันทั้งครอบครัวเลย
เออ เออ อา <laughs> ก็เลย
แล้วก็
ยกบ้าน
ยกครัวไปเลยแล้วก็งงว่าแบบเอ๊ะไปติดมาจากไหนเพราะว่าเราก็เจอคนเดิมๆหน้าเดิมๆโทรไปบอกเพื่อนที่เราเจอว่าเออเนี่ยเราเป็นนะแกมีอาการยังไงบ้างทุกคนก็ปกติไม่มีใครเป็นอะไรเลยเจนก็แบบเออเดี๋ยวนี้มันก็คงมากับโต๊ะกับอะไรแบบ
อืม อาๆ เออๆ อืม เออ อาๆเงินต่างๆอืม
ร้านหน้าของร้านนู่นนี่นั่นมันก็คงเราไม่สามารถรู้ได้แล้วว่ามันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออคิดถึงอืมๆ
คือเจนว่าเจนทรุดเลยนะ
อืม
เออมันเหมือนแบบ ไข้ขึ้นเยอะมากไม่มีแรงแบบไม่ได้อาบน้ำเลย3วันไม่มีแรงอาบน้ำเลยอะแบบมันเหนื่อยมากอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เจ็บคอเยอะแต่มีไอบ้าง
อืม อืม ก็คือใช้เป็น
เจนก็ไม่รู้เอาจริงๆไม่ได้ไปหาหมอ
เมษากับโอไมครอน
ไม่ได้ไม่
เองไปเลยเหรอ
อืม
เจนหารักษาเองใช่
อา
คือเหมือนแบบก็กินฟ้าทะลายโจรอะกินฟ้าทะลายโจรแล้วก็มีแบบพี่สะใภ้ก็ส่งแบบวิตามินสำหรับคออะไรอย่างเงี้ยมาให้แล้วก็ตรวจ
อา อะฮะ
ATK ทุกวันทุกวันทุกวันก็อยู่บ้านให้มันหายเองอะ
แต่ก็โชคดีที่แบบได้อยู่ด้วยกันทั้งบ้านอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่แล้วก็เลยแบบเชิญมาเลยค่ะพี่เลี้ยงมาเลยค่ะ
อา <chuckles>
<laughs> ให้มันจบๆกันไปเลยอะไรเงี้ยสี่เป็นค่ะเชิญเข้ามาแล้วก็ต้องเป็นสิคะ
เออ เออ
เชิญมาเลยค่ะแล้วก็ลูกแล้วก็แบบอะไรเงี้ยแล้วก็สามีก็เชิญมาเลยสามีก็แบบว่าเธอต้องกินข้าวช้อนเดียวกับฉันเธอต้องกินน้ำแก้วเดียวกันไม่ติด
อ่า อ่า เออ
ไม่เป็นดูดิจนเราแบบเฮ้ยถ้ายังไม่เป็นอีกอ่ะเราจะหายแล้วอ่ะเธอช่วยออกจากบ้านไปเลยได้ไหมเพราะว่า
เออ เออ
ถ้าเธอมาติดวันที่สมมติวันที่10อย่างเงี้ยเราหายแล้วแล้วเขาเพิ่งเป็นแปลว่าเจนต้องกักตัวต่อเจนก็ไม่ไหวเธอแบบเธอออกไปเลย
เออ ต่อเออ เออ
ไม่ติดใช่ไม่เป็นก็แปลกดีคือพยายามแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมจังหวะมันจับไม่ถูกเหมือนกันเนอะว่ามันจะติดยังไงอืม
ใช่ ใช่